ซึ่งมันก็คุยกับเรารู้เรื่องฮะเดี๋ยวเรามาลองภาษาไทยแล้วกันว่าภาษาไทยมันมันมีอะไรที่มันทำได้บ้าง สวัสดีครับ ต่อไปนี้คือโค้ด Hello World ตัวนี้มันจะอธิบายภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปว่ามันมองเห็นอะไร ทีนี้มันดูออกนะครับว่าเป็นลิงชิมแปนซีนะครับ แล้วก็มันยืนยิ้มปากกว้างอยู่ เห็นฟันเลยด้วย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะรัน Chat bot AI ที่บ้านนะเหมือนเรามี Chat GPT ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก Llamafile ฮะ ตัว Llamafile เนี่ยประกอบด้วย สอง โปรเจกต์คือ Llama CPP กับ Cosmopolitan นะฮะ ก็ไอตัวเขาเรียก llama.cpp ก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันมีวิธีการรันเขาเรียก language model ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะสามารถใช้เครื่องแบบบ้านๆรันได้ แต่ว่าขั้นตอนการทำมันค่อนข้างซับซ้อนนะเราจะต้องติดตั้งนู่นนี่นี่นั่น ต้องติดตั้ง Python หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันลำบากยากเย็นสำหรับคนทั่วไปนะสำหรับผู้ใช้งานตามบ้านอยากได้อะไรที่มันง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเกริ่นนำก่อนนะไอ้ตัว Llama เนี่ยครับมันจะเป็นเขาเรียก introduce to Llama ทู นะครับ next generation of our open source large language model นะครับตัวโมเดลที่เราใช้ปัจจุบันในการทำ เอ ไอ เขาเรียกว่า large language model เพราะว่ามันเป็นโมเดลขนาดใหญ่มากฮะมันจะมีพารามิเตอร์ในการ train โมเดลค่อนข้างหลักเขาเรียกพันล้านพารามิเตอร์ ก็โดยคนทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถ train ได้ ถ้าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงพอนะฮะแต่ว่าการนำเขาเรียก language model ที่ train แล้วมารันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่ ด้วยตัว Llama ทูเนี่ยสามารถใช้เครื่องที่ไม่มี จี พี ยู ก็ได้ใช้ ซี พี ยู บ้านๆเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่พูดถึงก็คือ Cosmopolitan เนี่ยตัวนี้เขาบอกทำให้ C build once run anywhere เหมือนพวก Java หรือพวกเอ่อ .NET อะไรประมาณนั้นนะก็คือว่าเราสามารถเขียนโปรแกรม สามารถไปรันบนแพลตฟอร์มอื่นๆได้ โดยใช้เหมือน executable ตัวเดียว ก็วิธีการทำก็เอ่อช่างมัน <laughs> แต่ว่ามีคนเอาสองโปรเจกต์นี้มารวมกันนะฮะทำให้สามารถรันตัวบนหลายแพลตฟอร์มได้ประมาณนั้น โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลด แล้วดาวน์โหลดตามนี้มาครับ ขนาด สามจุดเก้า กิกะไบต์ ถ้ากรณี Mac หรือ Linux เนี่ยเราจะต้องออกแรงนิดนึง ใช้ Command Line Terminal Change Mode บวก X นะฮะเพื่อทำให้มัน execute ได้ ถ้าเราดาวน์โหลดมา บางครั้งมันไม่ได้ execute อยู่แต่ว่าถ้าเป็น Windows Windows วิธีการ execute มันต่างกันนะขันบอกว่าให้ add dot exe ที่ท้ายไฟล์แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้ว ตัวนี้ ก็เป็นไฟล์ตัวนี้ฮะ lava Llama V หนึ่งจุดห้าเจ็ด บี คือเป็นตัวนี้นะครับ เราก็ก่อนจะ rename นี้เช็คนิดนึง ถ้า Windows สิบเอ็ด นะฮะ ดูตรง Show ให้มันติ๊กตรง File Name Extension ถ้าเกิดเป็น Windows สิบ ดู Folder Option แล้วก็ดู เอาติ๊กที่ Hide File Name Extension ออกฮะเพื่อเราจะได้เห็นนามสกุล เพราะบางทีพอมันซ่อนนามสกุลเนี่ยทำให้เราเข้าใจไม่ตรงเนี่ย อย่างถ้าเป็น exe บางทีมันซ่อนอยู่ เดี๋ยวเราจะ rename มันก็คลิกขวา show more option นะครับ แล้วก็เลือก rename นะครับ ก็มาข้างหลังเติมจุด exe แค่นี้นะครับ เอ่ออันนี้เป็นไฟล์แบบพิเศษนะที่ใช้ตัวไอตัวเนี่ยฮะอ่าอะไรนะ Cosmopolitan ทำนะฮะ ซึ่งไฟล์ทั่วไปไม่ได้ทำอย่างนี้ได้นะฮะ โอเค พอเป็น exe เรากด double click ก็รันขึ้นมา มันก็จะรัน terminal ให้เลย แล้วก็รอสักครู่นะตัวนี้ผมมี NVIDIA จี พี ยู อยู่บนโน้ตบุ๊กผม แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันเป็น เอ่อเขาเรียก onboard จี พี ยู ไม่ใช่ onboard เขาเรียก hybrid จี พี ยู ที่อยู่บนแล็ปท็อปนะฮะ มันก็ช่วยได้บ้างนะ เดี๋ยวเราจะรันเออเขาเรียก อะไรอะ Task Manager มาดูว่ามันเป็นไงบ้าง ใช้ Control Shift แล้วก็ Escape นะฮะ เพื่อรัน Task Manager จะได้ดูว่ามันมีใช้ ซี พี ยู จี พี ยู อะไรยังไง นี่รันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวย่อนี้นิดนึงนะครับ หลังจากรันนี้มาแล้วมันจะมีเว็บ ยู ไอ ขึ้นมาแบบนี้ เปิดตัวนี้ผมเคยใช้ทีหนึ่งแล้ว ผมเคลียร์คุกกี้ก่อน Reload อ่าโดยทั่วไปขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นว่า user แล้วก็ลา ลามานะฮะ ลามะนะฮะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้แป๊บหนึ่งอะ ซี พี ยู ไม่รู้ทำไมมันพุ่งจี๊ด เดี๋ยวดูก่อนไปที่ตัวไหน แต่เพิ่มผมอัดหน้าจอไว้ด้วย มันก็เลย ซี พี ยู มันก็เลยพุ่งได้แหละ โอเค ตอนนี้มันใช้ จี พี ยู หนึ่ง อยู่นะครับ ใช้ จี พี ยู NVIDIA ก็ขึ้นมาแล้วฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ ไม่ใช่ จี พี ยู หนึ่ง เป็น Intel จริงๆ ปกติมันจะใช้ NVIDIA นะครับของเครื่องผม แต่ไม่รู้ครั้งนี้มันคือใช้ Intel โอเค ตรงนี้สิ่งที่เราเซตได้ง่ายๆ เช่นชื่อเป็นชื่อเราอุ้มสมมติตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น เอ ไอ แล้วกันนะครับ แล้วก็มีค่ามากมายตรงนี้ช่างมันไปก่อน เอาตาม default ไป แล้วก็ say something เราจะทำอะไรก็ได้ hello ก็ได้ แล้วก็ส่ง send ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้เราเริ่มแชทแล้วฮะ ก็ทำการ hello กับตัว เอ ไอ ขณะที่ hello นี่มันก็จะกิน ซี พี ยู ขึ้นมา จี พี ยู ก็มีขึ้นอยู่นะตอนนี้ โอเค มันตอบกลับมาแล้ว อันนี้ตอบแบบง่ายๆ ให้ <laughs> hello ไป ให้อุ้ม โอ้โหรู้ชื่อผมด้วย โอเค มันก็กำลังพูดอยู่นะครับ เราอาจจะลองให้มันทำอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นมา ให้มันลองเขียนโปรแกรมดูไหมอ่าโอเค please and please write hello world code in uh, JavaScript แล้วก็สั่ง send ไป ให้มันทำให้หน่อย ให้มันเขียนโปรแกรมให้หน่อยนะครับ ก็เขียนว่าครับถามไฟล์ประมาณ สี่ เกือบสี่จิกะไบต์ว่าเออมันจะมีองค์ความรู้อยู่แค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดู ตอนนี้มันกำลัง process อยู่ ชั่วจริง อ่า ช่วงนี้มันกำลังพยายามคิดแล้วก็เขียนอยู่ เห็นไหมมันจะค่อยๆออกมา มันจะออกมาทีละคำทีละคำทีละคำมันจะเขาเรียกเหมือน predict คำถัดไปที่มันควรจะต้องตอบนะช่วงนี้ก็อย่างอย่างที่ว่าเครื่องผมมันไม่ได้แรงอะเป็น Intel <coughs> เอ่อเป็น Intel อะไรวะ เขียนไว้ไหม Core ไอ เจ็ด Gen แปดนะ มันก็เลยไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Memory ผมก็เกือบจะเต็มแล้ว นี่ สิบหกจิกนะเครื่องนี้ คือมันไม่ใช่เพราะไอ้ตัว เอ ไอ มันกินเยอะมันมีอย่างนู้นอย่างนี้กินเข้าไปอีก ก็เลยขึ้นมาซะขนาดนี้นะครับ โอเคทั้งช่วงนี้ให้มันให้มันทำงานไปก่อนนะครับ รอสักครู่ เพราะว่ามันอัดหน้าจอด้วย มันก็เลยกิน จี พี ยู ด้วย เห็นว่ามันมีบล็อกโค้ดขึ้นมาด้วยฮะว่า console log hello world อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้รอคำถามใหม่เอ่อ show place in Thailand show two interesting place in Thailand โอเค ให้มันโชว์ตัวนี้แล้วกด send อ่ามันตอบ hello world ไปแล้ว เราเห็นว่ามันใช้ ซี พี ยู พอใช้เสร็จมันก็ตกลงมา พอเราส่งข้อความใหม่ๆมันก็ประมวลผลนะครับ โดยไฟล์แค่สี่จิกะไบต์ฮะก็ไม่มีองค์ความรู้เยอะพอสมควรนะในไฟล์แค่นี้จะบอกว่ามันก็เท่ากับมีความสามารถเท่ากับระดับเด็กประถมเนี่ยอาจจะหรือมัธยมเนี่ยเด็กมัธยม บางทีอาจจะเยอะกว่าด้วย ซึ่งมันก็คุยกับเรารู้เรื่องเดี๋ยวเรามาลองภาษาไทยแล้วกันว่าภาษาไทยมันมันมีอะไรที่มันทำได้บ้างสวัสดีครับ เขียนโค้ด เป็นภาษาอะไรเดีย C C พัดพัดให้หน่อยครับนะครับเขียนรอไว้ก่อน ตอนนี้มันยัง process ไม่เสร็จนะโอ้แค่ที่แรกก็นานมากอ่าก็คือมันสามารถ stop ได้นะถ้าเกิดเราไม่รอละกด stop ไป ให้มันหยุด แล้วก็เดี๋ยวรอดู ซี พี ยู นิดนึงว่ามันหยุดจริงหรือยัง ถ้ามันหยุดแล้ว ซี พี ยู จะตกเนี่ย โอเค ให้มันตอบแค่นี้แหละ กด send ไปอ่าผมถามภาษาไทยนะ ดูว่ามันจะตอบได้ไหมอ่าผมพูดสวัสดี มันก็พูดสวัสดีเหมือนกันเห็นมันตอบเป็นไทยได้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าถาม programming มันจะตอบภาษาไทยได้ไหมนะครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้คือโค้ด Hello World อ่า ซี พี ยู มันตกมาแล้ว เดี๋ยวผมตัวนี้มันเป็น multi model multi model นะฮะเพราะว่าปกติ เอ ไอ จะทำงานได้เรื่องเดียว ทำอย่างอื่น มันก็ต้องใช้โมเดลอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้มันรองรับเอ่อสองโมเดลอยู่ มันจะมีโมเดลเรื่องแชทแล้วก็โมเดลเรื่องภาพ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตก่อน กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะ เพราะว่าถ้าคุยสองโมเดลพร้อมกันมันจะมั่วๆนะผมรู้สึก upload image ผมเลือกภาพก่อน เพราะมีภาพตัวนี้อยู่นะครับ Open แล้วก็กด Send ช่วงนี้มันทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ามันมันไม่โชว์ให้เราเห็น ตัวนี้มันจะอธิบายภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปว่ามันมองเห็นอะไร ก็เราจะให้เห็นว่าจริงๆตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้าใจว่าภาพนี้คืออะไรนะครับ มันถึงว่าจะมี เอ ไอ หลายตัวที่มันวาดภาพได้ มันก็เข้าใจคำพูดเราแล้วก็ไปสร้างเป็นภาพ แต่กรณีกลับกันก็คือว่าดูภาพแล้วก็สร้างเป็นคำพูดให้เราดูว่ามันอธิบายว่ายังไง โอเค ตอนนี้ จี พี ยู มัน drop ลงแล้ว แต่ ซี พี ยู รันอยู่นะเพราะว่ามัน process ภาพเสร็จแล้ว ถ้าเรามองข้างล่างเนี่ย มันจะทำการ encode image เห็นไหมตอนนี้ เสร็จแล้วอธิบายเป็นคำพูดนะครับ ช่วงนี้ก็อธิบาย this image อ่าบอกว่ามันเป็นลิงชิมแปนซีสีดำยืนอยู่ในน้ำ โดยที่ปากเปิดกว้าง โชว์ฟันให้เห็น <laughs> โอเค นี้มันดูออกนะครับว่าเป็นลิงชิมแปนซีนะครับ แล้วก็มันยืนยิ้มปากกว้างอยู่ เห็นฟันเลยด้วย ยังบอกว่า มันดูสนุกนะฮะ <laughs> มันรู้ด้วยว่าลิงดูสนุกมากนะฮะ จากจากภาพนี้ฉันว่ามันยายมันยายภาพได้ก็เรียกว่าได้ดีเลย ดีระดับหนึ่งเลยนะฮะ แต่ว่าใช้เวลา process นานไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดู ช่วงมาอธิบายเนี่ย ไปดูที่เว็บมันก่อน จะดูว่าเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็น Windows เติมจุด exe นะครับ แล้วก็เราอยากได้โมเดลอื่น เราสามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้ มันจะมีเป็น command line นะครับ ตรงที่มีคำว่า main เนี่ย command line เราจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ ที่เราใช้เมื่อกี้เราจะมีคำว่า server อยู่ ทุกอันที่มี server ใช้ตัวนี้ มันถึงจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ได้ ถ้าเป็น command line เราต้องรันผ่านตัว terminal นะครับ แล้วก็ ปกติจะเปิดพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ ถ้าสมมุติของผมตอนนี้ แปดศูนย์แปดหนึ่ง เพราะ แปดศูนย์แปดศูนย์ ผมถูกใช้อยู่นะครับ วิธีการใช้ถ้าเราใช้แบบ command line ให้ใช้แบบนี้ นี่ตัวอย่างนะครับ ไอตัวหน้าเมนูเมื่อกี้เราก็ต้องมาใส่ผ่านตัวนี้เอง แล้วก็ อืม โอเค ถ้ากรณีอันหนึ่ง Windows มันจะมี สี่ กิกะไบต์ executable file size limit นะ อันนี้เป็นข้อจำกัดของ Windows อะฉะนั้นถ้าตัวไฟล์ตัวนี้มันใหญ่เกิน สี่ กิกะไบต์ มันจะรันไม่ได้ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู ผมมีมีอยู่ไฟล์หนึ่ง ถ้าสังเกตให้ดาวน์โหลดตัวนี้มันจะมี เจ็ด จิกก็มีเห็นไหม ตัวนี้ ไฟล์มันใหญ่มาก รันไม่ได้ครับบน Windows ตรงๆ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีอื่น วิธีต้องเปลี่ยนก็คือว่าเราต้องไปดาวน์โหลด ตัว executable แล้วก็ดาวน์โหลดโมเดลแบบเพียวๆมารัน เดี๋ยวผมคงโชว์วิธีการทำในคลิปหน้านะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่รันเป็น Llamafile เพราะว่ามันไฟล์มันหายาก มีข้อจำกัดพอสมควรบน Windows นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูมันอธิบายเสร็จยังอ่า เสร็จแล้วมั้ง ซี พี ยู มันตกแล้ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็อธิบายภาพอะว่า ภาพเป็นยังไง จริงๆแชทต่อได้ฮะ ว่า สมมุติ ถามภาษาไทยได้ไม่รู้ ลิงในภาพ สีอะไร นะครับ ลองดู เพื่อมันจะดูออก แต่ว่า อันนี้มันเป็นอีกโมเดลหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะอ่านภาษาไทยเข้าใจไหม ตัวโมเดลเมื่อกี้ก็เข้าใจภาษาไทยแต่ว่า มันตรงตรงแชทอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวภาพ มันเข้าใจแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ตอบถูกเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเล่นไปจริงๆ ลองเล่นไปดู เราจะเห็นว่ามันมันตอบไม่ค่อยถูกหลายอย่าง และใช้คำที่ดูประหลาดเนี่ย ฉะนั้นจริงๆ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปผมจะ เอาโมเดลตัวอื่นนะครับ เอา language model ตัวอื่นที่มัน ที่มันขนาดใหญ่กว่านี้มาลองรันดู แล้วดูว่าผลตอบ คำตอบมันเนี่ย มันจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวลองดูนะลิงในภาพสีอะไร ผมว่ารอนานเหมือนเดิม <laughs> โอเค รอไปก่อน และอาจจะตอบไม่ได้ด้วย โอเค ตอนนี้เป็นข้อจำกัดของ Windows อะสำหรับคนใช้ Mac กับ Linux ไม่มีปัญหา เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์เจ็ดจิกะไบต์มารันได้สบายๆ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มันมีวิธีอธิบายอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ในคลิปถัดไปวิธีการทำนะฮะ เดี๋ยวรอดูภาพนี้ก่อน ว่ามันตอบได้ไหม จี พี ยู drop แล้วฮะ อันนี้ก็เหลือคำพูดเนี่ย เดี๋ยวตอนช่วงมันอธิบายเนี่ย ก็จะกิน ซี พี ยู ตอนแรกมันบอกว่า large black chimpanzee ฮะแต่นี้บอกว่าลิงมี ดำและขาว ปาก เปิด อะไรอะไร ยิ้มปากกว้าง อยู่ในน้ำมันก็มันอธิบายแต่ว่าผมไม่ผมไม่ได้ถามมาว่ามันยืนในน้ำหรืออะไรเนี่ยมันก็มันก็พยายามตอบมา ก็ มันอาจจะงงๆกับคำถามผมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเอาองค์ความรู้ที่มันรู้อยู่มาตอบนะหวังว่าคงเห็นภาพนะว่า เอ ไอ เรามารันบนเครื่องตัวเอง มันพอจะตอบคำถามนู่นนี่ได้ฮะเราจะพัฒนาเป็นแชทบอทใช้เองก็ได้ นะครับเราจะเขียนโปรแกรมในการเข้าใช้พวกนี้ แต่เดี๋ยวอันนั้นไปคลิปหลังๆแล้วกันนะผมว่าจะลองทำอยู่เหมือนกันยังไม่เคยลองนะครับ โอเคครับ หวังว่า คงจะสนุกกับการใช้ เอ ไอ ที่บ้านนะครับ ไปดาวน์โหลดแล้วมาลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ